สวัสดีครับเพื่อนๆเกมเศรษฐีทุกๆคนนะครับ
ที่ร้านหายากแล้วพี่
วันนี้จะพามาสุ่มแจ็คพอตนะครับ ไม่ใช่แจ็คพอตดีกว่า หรือว่ามาสุ่มหาคริสตัลนะครับ
สวัสดีครับเจ็ดเจ็ดแปดคน
เพราะตอนนี้ ตอนนี้ขาดคริสตัลอยู่ประมาณ ประมาณ สี่พัน วะ ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ ประมาณนั้น สามพันหกร้อย อ่ะ ก็จะมาสุ่มนะครับ ก็จะไม่พูดมากละ มาสุ่มอย่างเดียวครับ อ่ะ ได้มาห้าเพชรนะฮะ เฮ้ย สิบคริสตัลเนาะ เออ อ่ะ สุ่มไปอย่างเดียวครับ คือเหมือนเป็นเนี้ย เหมือนเป็นเว้นเพิ่มขยะให้กับ ให้กับคลังอ่ะ เอาตรงๆนะ
จริงอ่ะ
มีซองมาม่า
พยานนะผมไลฟ์อยู่ครับเป็นพยานนะท่านผู้ชม
โอ้โห สิบคริสตัล
เขาบอกจะแจกหมดตัว
อ่ะยี่สิบคริสตัล อ่ะ โอเค มีสูตรหนึ่งบอกมานะครับ ถ้าอยากได้ตัวมิลาดเนี่ย ให้เอาการ์ดมิลาด อ่ะ ให้ใส่การ์ดมิลาดนะครับ อันนี้ซึ่งนี้ผมก็ใส่การ์ดมิลาดแล้ว อ่ะ เราจะเอาช่องกลางรัวๆนะฮะช่องกลางรัวๆ
อ้าว โอ้โหแล้วเนี่ยผมไลฟ์อยู่นะโอ้โหขี้โกงใช่ไหมเดี๋ยวบอกเขามาจะได้แจก
อ่ะ รัวๆ ช่องกลางรัวๆครับผม หนึ่งหมื่นทอง
โอ้โหท่านผู้ชมครับคนนี้เป็นคนที่เกลียนนะครับรับชมไหมครับ
สิบคิด บักทอง สิบคิดตัน
เกลียนนะครับคนนี้เกลียนนะครับ
สิบคิดตันนี่มันคุ้มไหมเนี่ยสุ่มเนี่ย
โอ้ผมอุตส่าห์ผมอุตส่าห์หาเขาเลยครับ
เหมือนมันเป็นเว้นเพิ่มของดองให้กับเราจริงๆอ่ะ ของดองพวกขยะ
ผมอุตส่าห์หาเขาเลยครับเนี่ย
ให้กับคลังเราอ่ะ เอา นะ พวกกล่องเขียว
คนคนที่ดูผมคนที่ดูผมไลฟ์อยู่
แพ็คมาม่าเนี่ย ไม่น่ามาเนาะ เจ็ดพันนี่พอรับได้
เฮ้ยมีผมมีคนดูอยู่นะครับ
โอ้ จี เอ บวกนี่แจ่มเลย ห้าเพชร หนึ่งหมื่นทองนี่แจ่มครับ แต่ถ้าต่ำกว่า ห้าพัน ทองนี่เหมือนมันจะไม่คุ้มนะ สามคิด สามสิบคริส อ่ะ สิบเพชร โอเค อยากมีโมเมนต์ได้แบบ สี่พัน คริสตัลน่ะ <laughs> งั้นเราช่องมั่วๆแล้วกันครับ ซ้ายขวากลางมั่วหมดเลย อ่ะ โอเค สามสิบคริสตัล ยี่สิบคริสตัล โอ้ยุนอาชุดว่ายน้ำ คือใจจริงเนี่ยผมอยากแลกตัว
คนไทยคนไท้ยอย่าเพิ่งด่านะครับใจเย็น
โอ เจ็ดร้อยคริสตัล โอเค ใจจริงเนี่ยผมอยากแลกตัวมิลาดนะครับ เพราะว่ามันมีอัญมณีไกด์นะครับ อัญมณีไกด์ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ยุนอาเนี่ย อัญมณีโข่งเนี่ย
จริงครับ
ผลึกเนาะ ผลึกโข่ง คือมันเปอร์เซ็นต์มันน้อยเกินนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันให้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจะแลกยุนอาเลย สี่เปอร์เซ็นต์ โอ้โห
อ้าวแล้วผมโอ้โห
นึกว่าได้ นึกว่าได้เห็นสีทองมันนึกว่าได้ยุนอา
ผมได้ไหมครับพี่ พิจิตรครับพิจิตรผมได้ไหมครับพิจิตร
โอ้โห แม่งเพิ่มช่องการ์ด
ฮัลโหลครับพิจิตรหนึ่งสองสามก็ได้อะ
ถ้ายุนถ้าไอ ถ้ายุนอาเนี่ย ถ้ามันได้ผลึกโข่งสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมจะแลกเลยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันน้อยไปนะ ผมเลยไม่แลกยุนอา แลกเป็นมิลาดดีกว่านะครับ ได้ ผลึก ผลึกอะไร ผลึกไกด์อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่น้อยๆนะ หืมเมื่อกี้เห็นซองทองแวบๆนึกว่าจะได้หืมอุตส่าห์เตรียมกรีด แม่งเพิ่มช่องการ์ด <laughs> โอ้โห เจ็ดร้อยคิดนี่มาครั้งเดียวเองเนาะ
โม โห ไหนบอกจะแจกผมไม่เห็นมีเลย
ไม่มาเลยอะ งั้นเราต้องกดมั่วครับเรากดช่องเดิมๆซ้ำนี่มันเหมือนจะไม่ได้อะ
เอาขี้โกงครับคนที่ดูผมไลฟ์อยู่ก็เนี่ยครับคนขี้โกงก็คนนี้ครับ
ต้องกดมั่วๆต้องเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆครับถ้าเรากดช่องเดิมเนี่ยดูเหมือนจะไม่ได้นะ
อยากดังแล้วอยากดัง
เนาะต้องเปลี่ยนช่องไปเรื่อยๆนะครับ
อยากดังมากเลยผมอยากดัง
ช่องไหนดีสุดก็ช่องนั้นนะครับอ่ะลองดูที่สูตรเขาบอกมานะ
จริงว่าอยากดังผมอยากดังครับ
เจ็ดร้อยคิตตันดีสุด
อยากดังครับ
ได้ เจ็ดพัน ทองอันอันนี้ดีสุดเนาะได้สิบคิด
อยากดังครับอยากดังครับโหล
อันนี้ ดีสุดครับได้ห้าสิบ
จริงอ่ะ
อันนี้ดีสุดไหม อ่ะไปนี่ครับ
น่ากลัวครับ
แล้วก็ไปนี่ หนึ่งพัน คิด
ผมน่ากลัวเว้ยน่ากลัวมาก
อันนี้ครับยี่สิบเพชร หนึ่งพัน คิด ไม่ได้นะครับ การสุ่มเนี่ยผมว่าใช้ดวงนะครับ ใช้ดวงจริงบางคนสุ่มได้ สี่พัน คิตตันก็มีนะหรือแบบดวงดีกว่านั้นได้ไอ้พวกมิลาดยุนอาเลยก็ก็มี ถือว่าดวงดวงดวงท่านดีมากนะครับ อ่ะ
คนขี้โกงก็เป็นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมก็ดูหน้าไว้
สำหรับใครที่มีงบไม่ไม่ถึงหรือไม่พอนะครับผมแนะนำว่าอย่าหานะครับ คุณรอสักหนึ่งเดือนถึงสองเดือนมันก็จะมาแจกแบบ
เอาเอาดิพี่ผมผมเพิ่งมาเล่นใหม่อะครับผมเพิ่งมาเล่น
ง่ายกว่านี้อ่ะอ่ะเช่นรวม fix card นะครับรวม
ใหม่
fix card แบบสุ่มอ่ะเออเผื่อมันสุ่มได้มิลาดนะครับคือคุณไม่ต้องรีบก็ได้นะครับ เดี๋ยวมันก็จะมาแจกแบบง่ายๆนะครับอ่ะคือนี้ผมอยากจะสุ่มมารีวิวให้ดูเฉยๆนะครับเห็นว่า buff มันโหด
ไหนพี่ถ่ายลง YouTube ป่ะพี่
buff มันโหดยังไงคือ buff มันไอ้นั่นน่ะ
อ๋อช่องดูผมไปดูไปดูบ้างผมไปดูบ้างคิด
อะไรอ่ะ buff เหมือนมันซื้อต่อเมืองโคอี้ได้เหมือน
ถึงนะ
buff เฮเลนนะครับเอาง่ายๆเนาะ
คนขี้โกงโอ้โห
สมมุติว่าเราสร้างเมืองเนี่ยมีโอกาสที่จะซื้อต่อเมืองโคอี้ได้นะครับ
แล้วบอกจะแจกใช่เรื่องไหมอ่ะคุณพูดเนี่ย
ดีนะดีนะ buff นี้ดีนะเอาไปต่อกรโคอี้ได้
แจกไม่จริงอย่าพูดสิครับ
มาโหเหมือนเพิ่มของดองให้กับคลังจริงๆอ่ะคือ
แจกไม่
ผมต้องมาเคลียร์คลังใหม่ใช่ไหมเนี่ยอุตส่าห์เคลียร์ไปไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แจกไม่จริงอย่าพูดสิครับ ผมไม่ได้แจก
แต่ที่ A บวกนี่ผมรับได้นะสุ่มได้ A บวก
แจกไม่จริงแล้วพูดจังเลย
ห้าเพชรโอเค สิบคิตตันนี่ไม่น่าใส่มาอย่างต่ำน่าจะน่าจะยี่สิบขึ้นเนาะ กำลังดียี่สิบขึ้น โอเคยี่สิบคิด
แจกไม่จริงก็อย่าพูดสิครับแจกไม่จริง
สิบคิตตัน หนึ่งร้อยคิด ห้าเพชร
ไหนอะไหนแจกกันไหนแจกอะผมยังไม่เห็นเลย
สามพันทอง สามสิบโอเคได้อยู่สามสิบคิด
แล้วก็บอกจะแจกโอ้โห
สิบคิดนี่ไม่น่าใส่มาเอาตรงๆ
จริงๆครับคนขี้โกงอย่างนี้นะครับ
เอ้ย เฮ้ยเงียบๆดิ เงียบๆดิทำคลิปอยู่
แล้วทำไมพี่แล้วทำไมพี่ไม่แจกครับ
อ่ะจัดต่อฮะจัดต่อเจ็ดสิบคิดจัดไป
อ่ะแล้วก็บอกจะแจกอู
ยี่สิบโอ้เค
ขี้โกงนะท่านผู้ชมจริงนะ
ตั๋ว first class
ออกเกียนเหรอโอ้โหเกียนว่ะโอ้โหพวกเกียนเกียนนะพวกเกียน
เฮ้ย เฮ้ยพวกเกียนเงียบๆดิพวกเกียน
เกียนว่ะ
เงียบดิเงียบดิแป๊บนึง
โอ้โหนี่ไม่มีของอ่ะพี่
ยี่สิบคิด สามพันทอง
ผมขอสักชุดดิ
หนึ่งหมื่น ห้าสิบโอเค
ผมจะเอาไปลงโนดอปผมไม่มีลงแล้วพี่
สามพันทองเหรอ จี เอ หนึ่งร้อยคิด โอเค อยากมีโมเมนต์แบบ
ผมผมไม่มีพวกชุดแรเลยครับ
ได้อะ <laughs> ได้แบบไม่ต้องแลกคริสตัลเลยอะ
ผมมีแต่แต่พวกก็เล็กเคไนอะพี่
จะเก็บไว้แลกอีกตัวหนึ่งอะได้ไหม เขาบอกว่าช่องขวาที่เขาจับได้ช่องขวานะครับ จะได้ของดีนะ
แล้วของนี้หาจากไหนพี่เติมหรือว่าไง
แล้วก็ช่องขวาสักสิบครั้งแล้วกันนะ
เติมหรือว่าไงครับของเนี้ย
สอง
เติมเท่าไหร่อ่ะ
สาม สี่
สามร้อยกับห้าร้อยโอ้โหเปลืองตังค์มาก
ห้า หก
ทำไมพี่ไม่เติมพันไปเลยอะครับ
เจ็ด แปด เก้า เสียบ
ถ้าพี่พี่พี่ลงมาอีกแค่สองร้อยนี่พี่ได้ทั้งเซ็ตเลยอะพี่เซ็ตพันอะ
<laughs> ไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ผมว่าเกี่ยวกับดวงด้วยแหละ บทมันจะย้ายช่องมันก็ย้ายมั่วนะครับ
แต่พี่ใช้สามร้อยอะ
คือเราต้องสุ่มมั่ว กดช่องเดิมไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ต้องกดมั่วนะฮะ
ไหนพี่ขอดูหน่อยจะทำรถไฟมันเป็นไง
อ่ะ เราก็กดไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
เราหมดไป จะพันเพชรแล้วนะตอนนี้หมดไปประมาณแปดร้อยแล้วนะฮะ
พี่พอจะ donate ของให้ผมได้ผมไม่มีชุดแลลงเลยพี่
ใช่ไหมถ้าดูจะถ้าดูไม่ผิด อ่ะ
ผมไม่มีชุดแลลงเลยครับ
มันสุ่มมันมือจริงนะห้าเพชรเนี่ย <laughs> สุ่มได้เพลิน สุ่มเพลินมากอะห้าเพชร
เกียนเกียน ท่านผู้ชมดูนะครับเกียนนะคนเกียนนะ
โอ้กล่องสมบัติพิเศษ
ที่เป็นกิจหนึ่งสองสาม
แจ่มแมว ถ้าได้กล่องผลึกมันนี่จะดีกว่านะ
เนี่ยพูดพูดจริงนะไม่นานอ่ะ พูดแล้วก็ทำให้จริง
สามสิบคริส
พูดจริงก็ทำให้ฟัง
ยี่สิบคริสตัล
พูดนั้นก็ทำไม่จริง
ถ้าได้สามพันคริสตัลนี่น่าจะจบอะ
เบื่อสังคมอย่างเงี้ย ผมใส่ครับเออจะได้ของง่าย
มิลาดเหรอ ลองดูฮะ ลองดู ลองเปลี่ยนเต่าไหมลองเอาถอดจี้ออก
ผมก็จะโดนด่าครับไม่ไม่ไปฟังแล้ว
ใส่เต่าขาวลองดูเนาะ
คือบอกว่า
ลองดูก็ไม่เสียหายนะครับอ่ะ
ผมฟังไม่ได้หานะ
ลองดูครับ เต่าขาวนะฮะ ลองดู ลองดู เผื่อมันจะทำให้เราได้ของดีขึ้นไหม ถ้าสุ่มได้ยุนอาหรือมิลาดเอสบวกเนี่ยดีเลยนะ ผมจะได้ประหยัดคิดตันไปเยอะเลย
รอโหลดเหรอครับ
อ่ะ หนึ่งหมื่นทองเหรอ แพ็คเอ สิบคิด ชุดการ์ด
แป๊บหนึ่งครับรอโหลด
อื้อหือ ขยะ ขยะจริงๆ แพ็คเขียวนี่ขยะมากเลย แพ็คฟ้านี่พอได้นะ แต่แพ็คเขียวมานี่แบบ แพ็คเขียวกับแพ็คแดงเป็นแพ็คขยะ ตั๋ว สิบ เอ็ม ก็เหมือนกัน ไม่น่าใส่มา เนี่ย เนี่ย พูดถึงมาปั๊บเลยอะ
อ่ะ คอมเมนต์เสียงก็ได้อ่ะ
อยากได้มิลาดอะ มาแม่มิลาดเรา
เจ๋งอ่ะ อืม ขี้โกงครับ เกียนครับเกียนครับ F A N D เกียนนะครับ F A N D เนี่ย
มิลาดไม่มาเลย
เกียนครับเกียน
หมดไปเกือบพันเพชรแล้วมั้งเนี่ย
เกียนนะครับเกียนทุกคนดูไว้เกียนนะครับ
มันสุ่มมันมือมากเลย
เกียนโด โด
รอคิดตั้นนานๆจะมาที
โด
อ่ะเดี๋ยวเราไปรับของก่อนเนาะได้เท่าไหร่ละ
โด
เดี๋ยวเราสุ่มให้มันเสร็จเหลือสักสองร้อยแล้วกัน
เกียนโด
ค่อยไปรับทีเดียวเนาะ
หัวเกียนหัวเกียนหัวเกียน
แพ็คเขียวนี่ขยะ
คอมเสียงได้ตรงไหน
นะครับตอนนี้ อุ้ย แพ็คม่วงโอเค สี่สิบคิด
รัวโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ
สามสิบคิด ยี่สิบอ่ะไปรับก่อน ได้เท่าไหร่
นี่นะครับ
อ่ะรับ
เอาไปเลยครับ มาโหลดครับโหลดได้เลยนะครับมีทั้งตัวทับและตัวเต็มครับ
สามพันเก้านะ เราได้เพชรมาเท่าไหร่
มีทั้งตัวทับและตัวเต็มเลยนะครับ
ได้ทองมาสี่แสนโอเค น่าจะแลกได้แล้วนะตอนนี้
ขอของครับพี่ พอจะมีของเล็กน้อยให้ผมครับ
โอเคครับแลกได้แล้ว แลกมิลาดแล้วกันครับ
ขอบคุณมากครับของเปล่า
อ่ะโอเค เหลืออยู่สามร้อยคิด <laughs> อนาถ อนาถมากโอเคได้แล้วฮะ ไปรับผลึกกันก่อน
ขอของมาเลยครับพี่ขอของมา
ผลึกเรารับอันนี้นะฮะโอเค สะสมครบสองตัวได้ห้าล้านทองนะครับ
ขอของมาเลยครับพี่ครับขอของมาเลยครับ
อ่ะสุ่มอีกสักหน่อยแล้วกันเนาะ
โอ้อาจารย์ขอของให้อาจารย์ อาจารย์ขอของมาอาจารย์
เลิกพอ <laughs> พอ โอเค
พี่เซตพังนะพี่เซตพังนะขอของมาเลยครับ
เปิดแพ็กการ์ดก่อนครับไปอัพก่อน
พี่จัมโบ้ครับจัมโบ้ครับพี่จัมโบ้ขอเซตขอของมาเนี่ยครับ พี่จัมโบ้ขอของมา พอจะมีของเล็กน้อยให้ผมบ้างครับ
อ่ะเปิดไปฮะ
พี่จัมโบ้ พี่ยาซูโอครับยาซูโอ พี่ยาซูโอครับขอของมาเนี่ยครับ
หมดไปกี่เพชรผมไม่ได้นับจริงๆ น่าจะไม่ต่ำกว่า
พี่ฮอตพี่ฮอตยูเอชอบขอของมาเนี่ยครับ
ห้าร้อยเพชรอะ ไม่ได้นับเพชรนะครับ แต่ก็ยังดีครับที่ได้มา
แล้วขอของมาเนี่ยครับพี่พี่ฮอตยูเอชอบครับ
แลกกับคิตตันเหลืออยู่สามร้อยนะครับ
มีของเล็กๆน้อยๆให้ผมครับ
<laughs> ไปอัพก่อนเนาะ
โหขอบคุณมากครับพี่ ขอบคุณมาก
ไปอัพก่อน
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่ะ อัพไปฮะ โอเค ต้องเจาะรูให้ด้วย เอาการ์ดนี่เจาะรูแล้วกันครับ นี่ก็มิลาดเจาะไปแล้วกันเนาะ
พี่เอาของมาเนี่ยครับ
มิลาดแล้วก็ อ่ะ สมุไรแล้วกันครับ เจาะรูไป เรายัดเป็นเซลลี่แล้วกัน อ่ะ ยัดไปครับ
จริงปะ
ติดเหมือนจะติดคูณสองอ่ะ ติดไหม โอเคฮะ ติดคูณสอง โอเค เดี๋ยวเรามาเจาะรูให้นางก่อน ยัดเป็น นี่นะฮะ บัฟ บัฟมันจะเป็นเหมือนไอเฮเลนนะครับ เมื่อเราสร้างเมืองเนี่ย จะสามารถซื้อต่อเมืองโคอีได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเค อัพเต็มก็ได้แสงนะครับ เหมือนเดิม เราไปเจาะ เจาะอัญมณีก่อน อ่ะ นี่ไป แล้วก็เป็นคุมเต่าแล้วกันเนาะ ต้องคุมเต่าใช่ไหม มีอยู่อันหนึ่งอะ ผลึกห้าเหลี่ยมนี่ผมลังเลว่าจะใส่แปรหรือจะใส่ไกด์ดี งั้นเดี๋ยวผมขอไปคิดก่อนละกันเนาะ <laughs> อ่ะ ก็คลิปนี้มาตามหาได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเจอใหม่คลิปรีวิวนะครับ อ่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์นะครับ อ่ะ เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ